สวัสดีครับ ช่องอีสานบ้านขอนแก่นครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้จะมาพูดคุยถึงนะครับเกี่ยวกับการปลูกมันนาพี่น้อง ครับสำหรับสถานการณ์มันนาปีนี้ถือว่าราคาตกต่ำอีหลีครับพี่น้อง ครับปัจจัยใหญ่ก็มาจาก คือหลายโรงงานนะครับ เพิ่นหยุดทำการ ฉะนั้นแล้วนะครับ การปลูกมันสำปะหลัง โดยเฉพาะมันนานะครับ ปีนี้ก็ถือว่า ราคาจะ ถือว่าตกต่ำ ในรอบ 4-5 ปีที่ผ่านมานะครับ ซึ่งมันนาของผมแปลงนี้นะครับก็ถือว่า ก็จะเริ่มถอนแล้วครับพี่น้องครับเพราะว่า เดือนนี้ก็ตรงกับ เดือนวันที่1มิถุนายนครับ2567ครับถอนซ่าครับเพราะว่าปีนี้ฝนแรงนะครับ เพราะว่าสถานการณ์ราคามันก็คือยังพี่น้องนี่ฮู้กันอยู่นะครับ เฮ็ดให้ราคามัน ช่วงนี้นะครับตกต่ำเป็นอย่างมากนะครับ สาเหตุหลักก็คือ บางโรงแป้งครับพี่น้องเพิ่นบ่เปิด นะครับเท่าที่ผมเข้าไปเบิ่ง ทุกโรงแป้งในพื้นที่ภาคอีสานนะครับ ถือว่าจะหยุดทำการอยู่ประมาณ 3-4 โรงครับพี่น้อง เฮ็ดให้ราคามัน สำปะหลัง ช่วงนี้นะครับ ราคาตกต่ำพี่น้อง ครับก็เลยมาอัปเดต มันสำปะหลังแปลงนี้นะครับ อายุกับผมปลูกในช่วงเดือนประมาณ กลางเดือน มกราคมนะครับพี่น้อง ก็เลยจะมาอัปเดตเบิ่งหัวมันครับพี่น้อง คือด้านนี้ผมถอนไปแล้วครับ เอาไปขายแล้วกับประมาณเกือบ บ่ถึงงานครับพี่น้อง นะครับ กับประมาณเกือบตันประมาณตัน3ครับเอาไปขายแล้วครับพี่น้อง ครับราคาก็ประมาณ1บาท60สตางค์ นะครับสถานการณ์ราคามันสำปะหลังช่วงนี้ก็ถือว่าวิกฤตอย่างมากครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงว่าคุ้มหรือบ่คุ้มนะครับพี่น้องเฮาก็มาประเมินว่า เฮาปล่อยไว้นะครับก็บ่เกิดประโยชน์ในพื้นที่นาของเฮานะครับถ้าเฮาบ่มีงัวมีควายเลี้ยงนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเฮาปรับปรุงสภาพดินไปในตัวนะครับ หนึ่งไร่ค่าใช้จ่ายก็บ่เกินประมาณเอาสรุปแล้วก็บ่เกิน 2-3 พันนะครับ ต่อไร่นะครับหนึ่งเฮาก็บ่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าฉีดนะครับ ปลูกไว้ก็ปล่อยไว้ไปตามธรรมชาติเลยครับเพราะว่ามันเป็นมันหนาแล้งครับพี่น้อง นะครับเอามาเบิ่งหัวมันครับพี่น้อง ครับมัน ปลูกประมาณกลางเดือน มกราคมนะครับ สภาพหัวมันจะเป็นแบบใดครับพี่น้อง ครับเลาะเบิ่งครับหัวใดที่ เป็นตะถอนเบิ่งครับใส่มือถอนขึ้นบ่ขึ้นก็ลุ้นนำกันครับพี่น้อง เอาหัวนี่แหละครับ เงานี่ครับพี่น้อง ครับเงานี่ครับ สิขึ้นบ่ครับ ลุ้นนำกันครับพี่น้องว่ามันจะมีหัวบ่มี หัวยาวครับพี่น้อง ก็ถือว่าโอเคครับพี่น้องมันนา สภาพซ้ำนี่ก็ถือว่าใส่ได้ครับ ก็ถือว่าโอเคครับหัวยาวครับหัวใหญ่หัวยาว ก็หัวก็ประมาณ1 2 3 4 5 5หัวครับพี่น้อง5หัวครับสำหรับต้นนี้นะครับ สิลกเป็นตัวอย่างให้พี่น้องเบิ่ง2หัวครับพี่น้อง2เงา อีกเงาหนึ่งครับ สิเป็นอย่างไรครับพี่น้อง ยกขึ้นบ่หัวเงานี่บ่ติงครับพี่น้อง เอวขาดคักๆครับเอาตัวใส่ตัวซอยครับพี่น้อง ครับด้านบนนั่นก็เป็นมันปลูกประมาณเดือนเมษายนครับพี่น้อง ครับประมาณ เดือนเมษายนครับ ต้องใส่ตัวซอยครับพี่น้อง ว่าจะขึ้นหรือบ่ขึ้นครับ ลองมึงครับ แมคโครราคาบ่แพงครับ one two เอานี่รู้สึกว่าจะดกครับพี่น้อง โอเคครับ มันหน้าครับพี่น้อง ถ้าราคาดี หมดต้องพูดถึงครับ ในสภาพจังซี่ครับ1ไร่บ่ต่ำกว่า5 ตันครับดินแปลงนี้ครับ1ไร่ครับพี่น้อง1ไร่5 ตันมันนาครับคุ้มบ่คุ้มกะถือว่า ก็อยู่กับราคานะครับ เอา3เงาครับพี่น้อง เพื่อว่าเฮาสิบ่ได้ เฮ็ดให้พี่น้องเห็นจะๆเลยครับ มันนาเทคนิคปลูกง่ายๆครับพี่น้อง บ่มีหยังหลาย ไถ2รอบ หว่านปุ๋ย สูตรเสมอ1สอบต่อ1ไร่ ฉีดฮอร์โมน2ครั้งจบครับสูตรของผม ดูแลง่ายมากครับ ปีนี้ถ้าฝนดีนะครับอาจจะหัวใหญ่กว่านี้ครับพี่น้อง แต่ว่าสภาพฝนปีนี้นะครับ ในช่วงเดือนหลังจากมีนาขึ้นไปบ่มีฝนเลยครับพื้นที่ ช่องอีสานบ้านขอนแก่นครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกการติดตามและการรับชม พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับเป็นตอนซ่อนพี่น้อง เดี๋ยวแต่ราคามันบ่ให้